บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรงในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะพบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะโดยมีดิฉันทัศวรรณปัญญารักษาค่ะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะและวันนี้นะคะก็ได้รับเชิญค่ะจากนักวิชาการสาธารณสุขนะคะจากโรงพยาบาลสวนปรุงค่ะคุณคฑาวุธพันธชาติค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นสุขภาพจิตวันนี้เกี่ยวกับอะไรคะ
อืมวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอ่ายาเสพติดนะครับและโทษของอ่ายาเสพติดครับผม
ค่ะทำไมเรามาต้องมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยวันนี้
อ๋อครับผมยาเสพติดพวกเนี้ยเอ่อตอนเนี้ยปัจจุบันเนาะอ่ายาเสพติดเนี่ยนับเป็นปัญหาหลักของประเทศเราเลยเนาะที่ส่งผลกระทบต่อตัวเราเองครอบครัวและสังคม ตรงเนี้ยนะครับได้มีความพยายามในการแก้ไขปัญหายาเสพติดมาตลอดทุกยุคทุกสมัยเนาะ แต่ปัญหาดังกล่าวเนี่ยกลับอืมแนวโน้มกลับทวีความรุนแรงขึ้น อ่าโดยเฉพาะเริ่มมีการระบาดเข้าสู่เด็กและเยาวชนมากขึ้นนะครับตรงนี้ ซึ่งจากข้อมูลเนาะของ เอ่อสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนี้พบว่า อ่าผู้ต้องหารายใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเยาวชนซึ่งอายุจะระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีเนาะ
ค่ะ
อ่าการกระทำผิดในข้อหาเสพยาเนี่ยมากที่สุดเลยและจะเป็นกลุ่มอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบแปด ปีจะเป็นผู้ค้าและผู้เสพตัวนี้จะมากขึ้น และที่น่ากังวลคืออ่าปัญหาเรื่องยาเสพติดเนี่ยจะมีแนวโน้มแพร่ระบาดไปยังกลุ่มเด็กที่อายุน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นนะครับการที่เราจะจัดการกับปัญหายาเสพติดด้วยวิธีการปราบปรามและบำบัดอย่างเดียวเนี่ยตรงนี้บางทีอาจจะยังไม่เพียงพอแต่ต้องหาแนวทางในการป้องกันควบคู่ไปด้วยเช่นการให้ความรู้เรื่องโทษของยาเสพติดหรือสาเหตุของการติดยาเสพติดและบทลงโทษแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับตรงนี้
ค่ะ
ตรงนี้ถ้าเราให้ควรจะให้กับกลุ่มเสี่ยงเนาะหรือประชาชนทั่วไปที่ ได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนั้นๆนะครับ
ค่ะยาเสพติดให้โทษนี่คืออะไรคะ
ยาเสพติดให้โทษนี้ถ้าตามพระราชบัญญัตินะครับตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษของพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนาะซึ่งเป็นกฎหมายที่ควบคุมยาเสพติดให้โทษของประเทศไทยเรานี้เองนะครับได้ให้ความหมายของยาเสพติดว่าหมายถึงสารเคมีหรือวัตถุใดๆเมื่อเสพเข้าไปสู่ร่างกายแล้วไม่ว่าจะโดยวิธีใดก็ตามเช่น อาจจะรับประทานอาจจะสูดดมหรือฉีดอาจจะก่อให้เกิด ผลต่อร่างกายและจิตใจนะครับซึ่งตรงนี้จะก่อให้เกิด หลักๆสี่ประการเลยก็คือหนึ่ง ตรงนี้จะมีความต้องการสารเสพติดตรงนั้นอย่างรุนแรงทั้งทางร่างกายและจิตใจนะครับสอง
ค่ะ
ตรงนี้จะเพิ่มปริมาณและขนาดในการเสพเพิ่มมากขึ้นเป็นลำดับไปสามนะครับเมื่อหยุดเสพแล้ว สารเหล่านั้นน่ะเมื่อหยุดเสพสารเสพติดเหล่านั้นแล้วก็จะเกิดอาการถอนยานะครับอันที่สี่ก็คือสุขภาพของผู้เสพนั้นน่ะ เมื่อเสพเข้าไปแล้วเป็นเวลานานๆเนี่ยร่างกายก็จะทรุดโทรมลงนะครับเนาะ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของการควบคุมยาเสพติดให้โทษเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยอาจจะยึดถึงหลักพิจารณาว่ายาตัวนั้นน่ะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการติดยาของประชากรในระดับรุนแรงอย่างไรเนาะและประโยชน์ของการใช้ยาในการรักษาโรคมากน้อยเพียงไหนนะครับเนาะซึ่งจากหลักดังกล่าวมันจะสามารถแบ่งได้อีกห้าประเภทดังนี้นะครับเนาะประเภทที่หนึ่งก็คือ
ค่ะ
ยาเสพติดประเภทชนิด ให้โทษและ ยาเสพติดประเภท ให้โทษชนิดร้ายแรงนะครับเป็นยาเสพติดที่ ไม่มีการนำมาใช้ในทางการแพทย์เลยและจะทำให้เกิดการเสี่ยงต่อการติดยาของประชากรระดับรุนแรงอย่างเช่นพวกเฮโรอีนหรือยาบ้าที่เรารู้จักกันนะครับ
ค่ะ
ประเภทที่สองก็คือ ยาเสพติดให้โทษประเภททั่วไป ก็จะเป็นยาที่มีประโยชน์ในการรักษา ในระดับตั้งแต่ระดับน้อยๆถึงระดับมาก และสามารถทำให้เกิดการเสี่ยงต่อการติดยาของประชากรในระดับที่ต้องพึงระวังนะครับอย่างเช่นพวกมอร์ฟีนตัวนี้เป็นต้นประเภทที่สามก็คือยาเสพติดที่ให้โทษที่มี ตัวยาเสพติดประเภทที่สองมีส่วนผสมอยู่ด้วย ตรงนี้ก็อย่างเช่นในลักษณะของยาแก้ไอนะครับยาแก้ไอที่ผสม
ค่ะ
โคเดอีนตรงนี้จะมีจะมีจะมีส่วนอยู่นะครับประเภทที่สี่ก็คือสารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งหรือประเภทที่สองนะครับตรงนี้ ส่วนประเภทที่ห้าประเภทสุดท้ายก็คือยาเสพติดที่ให้โทษที่ไม่ได้อยู่ในประเภทที่หนึ่งถึงประเภทที่สี่นะครับตรงนี้จะมีอย่างเช่นพวกกัญชากระท่อมหรือพวกเห็ดขี้ควายเป็นต้นนะครับ
ค่ะ แล้วยาเสพติดที่กำลังแพร่ระบาดในปัจจุบันนี้มีอะไรบ้างคะ
ยาเสพติดที่ก่อให้เกิดปัญหาด้านเศรษฐกิจและสังคมต่อประเทศประเทศประเทศไทยในปัจจุบันนะครับเนาะก็จะมีหลักๆเลยที่ที่ยังแพร่แพร่หลายกันอยู่ก็จะมีหกชนิดนะครับก็อย่างอย่างเช่นอันแรกก็คือยาบ้าเนาะผมเชื่อว่าทุกคนก็จะทราบกันดีอยู่แล้วเนาะยาบ้าตรงเนี้ยก็จะมีฤทธิ์ในการกระตุ้นประสาทเนาะเป็นสารเคมีสังเคราะห์ขึ้นมาอาอาจเสพได้โดยการกินเผาหรือสูดควันยาบ้าเนี่ยจะออกฤทธิ์ไปในทางที่ของการกระตุ้นประสาทส่วนกลางเนาะส่งผลให้หัวใจเต้นเร็วอัตราการหายใจในถี่ขึ้นความดันโลหิตสูง ตรงนี้นอกนอกจากนี้นะครับยาบ้ายังทำให้เกิดความผิดปกติทางด้านจิตใจและประสาทด้วยหากเราเสพไปนานๆเนาะ
ค่ะ
โดยผู้เสพยาบ้าเนี่ยจะมีอาการอาจจะมีความรู้สึกว่าสับสนหงุดหงิดกังวลใจนอนไม่หลับ การเสพยาบ้าในปริมาณที่มากๆเนี่ยหรือการเสพติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยจะทำให้ผู้เสพกลายเป็นสามารถเนาะสามารถกลายเป็นคนวิกลจริตได้ โดยอาจจะมีการ มีอาการที่เพ้อออกมามองเห็นภาพหลอนหูแว่วหรือหวาดระแวงบางคนหลงผิดคิดว่าคนอื่นจะมาทำร้ายซึ่งตรงเนี้ย จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้เสพยาบ้าหันไปทำร้ายคนอื่นเสมอเลยนะครับ
ค่ะ
อ่าชนิดที่สองนะครับที่อ่าแพร่หลายในบ้านเราก็เป็นเฮโรอีนนะครับเฮโรอีนเนี่ยจะเป็นยาเสพติดที่ได้จากการสังเคราะห์ทางเคมีที่ทำมาจากพวกมอร์ฟีนเนาะซึ่งตัวมอร์ฟีนเนี่ยก็ได้มาจากฝิ่นอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเมื่อเสพเฮโรอีนเข้าไปนะครับตรงเนี้ยอ่าผู้เสพจะมีอาการเคลิบเคลิ้มมึนเมาลืมความทุกข์ในจิตใจไปชั่วขณะเนาะเนื่องจากเฮโรอีนเนี่ยจะมีฤทธิ์อ่าในด้านของการกดประสาทส่วนกลางอ่าผู้เสพยาพวกเนี่ยจึงมีอาการง่วงซึม อ่าม่านตาเนี่ยสังเกตดูจะหรี่เล็กลงตาจะแฉะเนาะในผู้เสพอ่ายาในพวกเนี่ยครั้งแรกอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนได้นะครับ
ค่ะ
ตรงเนี้ยตัวเฮโรอีนเนี่ยนะครับเป็นเป็นยาเสพติดที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงที่สุดแล้วหากเสพไปปริมาณที่มากเกินไปเนี่ยร่างกายอาจทนไม่ไหวนะครับการทำงานของระบบการหายใจก็อาจจะถูกกดทำให้หายใจแผ่วและตื้นตรงเนี้ยอาจจะส่งผลให้เสียชีวิตได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ประเภทที่สามก็คือโคเคนโคเคนนี่เป็นสารเคมีที่สกัดมาจากใบของต้นโคคานะครับโคเคนเนี่ยเป็นยาเสพติดประเภทที่กระตุ้นประสาทอย่างรุนแรงมีลักษณะคล้ายๆกับว่าเป็นผงผลึกสีขาว ตรงเนี้ยนิยมจะใช้ในการใช้เสพโดยการ สูดดมเข้าทางจมูก ตรงนี้นะครับยาโคเคนเนี่ยจะทำให้เกิดความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับร่างกายในระยะเวลาประมาณ ช่วงสิบวินาทีเนี่ยมันมันสามารถเห็นผลได้เลย อาการผิดปกติที่เห็นได้ชัดก็คือม่านตาของผู้เสพเนี่ยจะขยายขึ้นมากกว่าปกติความดันโลหิตสูง บางคนหัวใจเต้นเร็วกว่าปกติหายใจถี่นะครับอุณหภูมิในร่างกายสูงกว่าปกตินะครับ นอกจากนี้นะโคเคนนี่ยังทำให้เกิดอาการผิดปกติทางด้านจิตและประสาทด้วยนะครับด้วยโคเคนเนี่ย ทำให้เกิดอาการเคลิบเคลิ้มมึนเมาเป็นระยะเวลาสั้นๆโดยประมาณนี้ประมาณ ยี่สิบถึงเก้าสิบ นาทีเนาะจะตามด้วยอาการระสับระส่ายกังวลใจอย่างรุนแรง บางคนนี้ร่างกายจะอ่อนล้าแล้วก็หัวใจหดจิตใจหดหู่นะครับหากเสพเข้าไปในปริมาณมากๆเป็นระยะเวลานานๆเนี่ย อาจจะเกิดอาการเพ้อได้หวาดระแวงกลัวคนอื่นมาทำร้ายได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อันที่สี่นะครับยาอีซึ่งยาอีนี้ในปัจจุบันนี้ก็เริ่มจะมีการแพร่หลายมากยิ่งขึ้นเนาะก็เป็นยาอีเนี่ยจะเป็นสารสังเคราะห์ที่ออกฤทธิ์ทางด้านกระตุ้นประสาทและการหลอนประสาทซึ่งเด็กวัยรุ่นเนี่ยจะใช้ที่นิยมใช้ใน ในปัจจุบันอย่างยิ่งเลยโดยเฉพาะ กลุ่มที่มั่วสุมไปเที่ยวตามดิสโกเทคหรือสถานที่มีเพลงดังๆนะครับ ยาอีเนี่ยโดยปกติจะเสพด้วยการกินเมื่อกินเข้าไปแล้วจะเกิดอาการผิดปกติได้แก่หัวใจเราจะเต้นแรงขึ้นเร็วขึ้นความดันโลหิตสูงขึ้นอัตราการเต้นหัวใจถี่ขึ้นนะครับ ตรงนี้ถ้าเราเสพด้วยปริมาณมากๆเนี่ยอาจจะถึงกับหมดสติและเป็นลมไปได้เลยนะครับ ยาอีเนี่ยทำให้เกิดอาการหลอนประสาทขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ผู้เสพจะมีความผิดปกติเกี่ยวกับการมองเห็นการได้ยินการสัมผัส ผู้เสพเนี่ยจะชอบฟังเสียงดังๆชอบดูแสงสีที่มันวูบวาบบาดบาดตานะครับและชอบให้คนมาสัมผัสหรือเล้าโลมนะครับแต่ตรงเนี้ยเมื่อยาหมดฤทธิ์ลงเนี่ยผู้เสพจะมีอาการวิตกกังวลผสมกับการซึมเศร้าด้วยนะครับผู้เสพจึงมีตรงนี้ ตัวยาอีเนี่ยจะมีฤทธิ์ในการทำลายเซลล์ประสาทของสมองด้วย แม้เราจะกินไปเพียงเล็กน้อยนะครับผู้ที่เสพยาอีจึงมักจะมีระดับสติปัญญาที่ มีผลการ สติปัญญาที่ต่ำและมีผลการเรียนที่ต่ำกว่าคนปกติทั่วไปครับผม
ค่ะ
อันที่ห้านะครับยาแก้ไอนะครับยาแก้ไอที่ผสมโคเดอีนนะครับตรงเนี้ยจะออกฤทธิ์โดยการ ไปกดระบบประสาทส่วนกลางมีฤทธิ์ในการระงับอาการเจ็บป่วยและระงับอาการไอโดยการออกฤทธิ์ตอนนี้ออกฤทธิ์ทางด้านก้านสมองเนาะซึ่งทำหน้าที่ในการควบคุมการไอจึงนิยมมาผลิตเป็นยาแก้ไอชนิดน้ำนะครับ ตรงนี้วัยรุ่นนิยมนำมาเสพนิยมนำมาเสพโดยการดื่มโดยไม่เจือจางเนาะ หรือดื่มโดยผสมกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับตรงนี้จะทำให้มีอาการมึนงงหายใจและการปัสสาวะลำบากหากหากเสพโดยโดยมากเนี่ยอาจจะทำให้ชีพจรเนี่ยบางคนจะเต้นช้าลงแล้วก็อาจบางคนจะไม่รู้สึกตัวกล้ามเนื้ออ่อนแรงระบบหมุนเวียนของ ร่างกายบางทีบางคนจะล้มเหลวได้นะครับเนาะ อันสุดท้ายที่ที่ มีระบาดในบ้านเราก็จะเป็นกัญชากัญชานี่จะเป็นล้มลุกนะครับที่มีส่วนผสมก็ที่นำมาใช้เสพก็คือเรื่องของใบแล้วก็ ตัวดอกนะครับโดยนำมาตากอบแห้งแล้วก็มาผสมกับบุหรี่ในการสูบเนาะ ตัวกัญชาเนี่ยจะทำให้เรามีลักษณะของเวลาเราเสพไปแล้วตาเราจะแดงกล่ำเนาะปากแห้งคอแห้งการสูบกัญชาเนี่ยจะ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 ส่งผลต่อระบบความทรงจำทำให้เกิดภาวะความความจำเสื่อมในระยะเฉียบพลันได้เหมือนกันทำให้ความฉลาดเฉลียวฉลาดของคนนั้นลดลงได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็น กลุ่มยาเสพติดนะคะที่กำลังระบาดในประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อค่ะ
ในเวลาที่เจอทางตัน หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเป็นทางออก ในเวลาที่จมกองเพลิง หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเติมน้ำให้ ในเวลาที่อยู่ในความมืดมิด หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเปิดสวิตช์ไฟ
หนึ่งสามสองสาม สายด่วนสุขภาพจิต หากคุณกำลังเครียด ทุกข์ใจ ไม่สบายใจ ปรึกษาเราได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ฟรี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
เฮ้ย กลุ้มใจ คิดมากไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
สมาริตันยินดีเป็นเพื่อนคุณค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
หยุดคิดสักนิด โทรมาหาเราก่อน ศูนย์ ห้า สาม สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัส และเสาร์ เวลาหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่ม อีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณ
เมื่อวิกฤตมาเยือนชีวิต ถูกปลดออกจากงาน ไม่มีเงินใช้หนี้ กลายเป็นคนพิการ สูญเสียคนรัก น้ำท่วมที่นา ไฟไหม้บ้าน
คุณจะเดินฝ่าข้ามวิกฤตเหล่านี้ไปได้อย่างไร ถ้าไม่มีพลังสุขภาพจิต ค้นหาพลังสุขภาพจิต สร้างความอึดฮึดสู้ อยู่อย่างไม่แพ้เมื่อวิกฤตมาเยือน
ร่วมค้นหาพลังสุขภาพจิต โดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ทำอะไรอยู่จ๊ะเธอ
ตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตอยู่น่ะ
แหมแค่เจ้านายประกาศยุบงานแผนกเดียวถึงกับต้องเช็คพลังสุขภาพจิตเชียวเหรอจ๊ะ
ก็เตรียมไว้ก่อนไงล่ะ ก่อนที่วิกฤตมันจะมาถึงตัว ถ้าสนใจนะ ก็คลิกเข้าไปเลยที่เว็บไซต์กรมสุขภาพจิต ตรวจเช็คเองง่ายๆ มีคำแนะนำให้ด้วย
<coughs> อ้าวไม่ต้องเข้าเว็บไซต์แล้วผมมีมาแจกนะ เอาไปตรวจเช็คให้ครบกันทุกคนเลยนะอ้อแล้วอย่าลืมตรวจเช็คงานให้เสร็จตามที่สั่งด้วยล่ะ
ค่ะเจ้านาย
ค่ะเจ้านาย
ร่วมตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ค่ะคุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะแล้วก็ยังอยู่กับคุณคฑาวุธ พันธชาติค่ะนักวิชาการสาธารณสุขนะคะจากโรงพยาบาลสวนปรุงค่ะที่วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของยาเสพติดแล้วก็โทษของยาเสพติดนะคะช่วงแรกพูดกันไปแล้วนะคะว่ายาเสพติดให้โทษคืออะไรนะคะแล้วก็ ประเภทของยาที่กำลังระบาดอยู่นะคะช่วงนี้เรามาพูดถึงโทษของยาเสพติดกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ครับอ่ายาเสพติดอ่าโทษของยาเสพติดตรงเนี้ยที่เราเห็นชัดๆเลยก็จะมีส่งผลต่อผู้เสพเนาะผู้เสพต่อครอบครัวและต่อสังคมต่อผู้เสพนี่เป็นยังไงก็ดูชัดๆเลยคือด้านสุขภาพของผู้เสพนี่จะเสื่อมโทรมเร็วอ่าความต้านทานโรคก็จะน้อยกว่าปกติทำให้ติดเชื้อง่ายส่วนมากที่เราเห็นชัดๆเลยจะเป็นในเรื่องของโรคผิวหนังทางเดินอาหารวัณโรคอารมณ์แปรปรวนตรงนี้ที่เราเห็นชัดๆเลยนะต่ออ่าผลกระทบต่อผู้เสพส่วนผลกระทบต่อครอบครัวเนาะ อ่าผู้เสพยาเสพติดจะขาดความรับผิดชอบต่อครอบครัวไม่มีความห่วงใยครอบครัวเป็นภาระของครอบครัวทำให้ครอบครัวแตกแยกขาดความอบอุ่นเป็นไปได้ครับผม
ค่ะ
อันที่สามก็คือผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคม การที่มียาเสพติดแพร่หลายเข้ามาในอ่าแพร่ระบาดมาในประเทศเนี่ยทำให้ต้องทำให้ประเทศเราต้องเสียอ่างบประมาณในการที่จะมาป้องกันและปราบปรามและตัวผู้เสพเองก็มีพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆทางสังคมอย่างเช่นพวกอาชญากรรมหรือลักเล็กขโมยน้อย อ่าทำให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆก็เป็นไปได้เนาะซึ่งตรงเนี้ยจะส่งผลกระทบต่ออ่าปัญหาความรุนแรงจนอาจจะนำไปสู่ปัญหาเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะจะเห็นได้ว่า ยาเสพติดที่กำลังระบาดอยู่เนี่ย แล้วมีสาเหตุไหมคะที่ทำให้คนติดยาเสพติด
คือสาเหตุที่สำคัญนะครับจะแบ่งออกเป็นสามด้านนะครับคือด้านร่างกายด้านจิตใจแล้วก็ด้านสังคม ด้านด้านร่างกายที่เห็นชัดๆก็คือช่วงฮอร์โมนเนาะคือเวลาเรามีการเปลี่ยนแปลงทางด้านฮอร์โมนหรือเปลี่ยนแปลงด้านวัยเนี่ยพอพอเราเปลี่ยนแปลงเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็จะมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์และจิตใจด้วยอาจนำไปสู่การทดลองอยากลองใช้และเมื่อทดลองใช้แล้วอาจจะมีผลต่อสมองต่อการกระตุ้นสารสื่อประสาทอาจจะทำให้อ่าหลั่งสารแห่งความสุขลงมาและเกิดความพึงพอใจตรงเนี้ยจะทำให้ นำไปสู่ภาวะการติดสารเสพติดได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
หรือจะเป็นบางคนจะเป็นในเรื่องของการเจ็บป่วยโรคบางชนิดหรือความพิการบางบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องหรือคนบางคนจะต้องใช้ตัวยาเสพติดบางชนิดเพื่อที่จะลดหรือบรรเทาอาการเจ็บป่วยในร่างของร่างกายได้ตรงนี้อาจจะส่งผลให้เขาติดได้เหมือนกัน อันต่อมาเรื่องของพันธุกรรมนะครับ คือตรงเนี้ยจากการวิจัยจากหลายๆเอ่อหลายๆหน่วยงานนะครับก็จะพบว่าเอ่อร้อยละห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยพันธุกรรมเนี่ยจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้อ่าผู้ป่วยอ่าเป็นโรคติดสุราหรือติดติดสารเสพติดได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ต่อมาด้านที่สองคือด้านจิตใจด้านจิตใจนี่คือเรื่องของการเอ่อปรับเปลี่ยนวัยเนาะอย่างที่บอกนะครับในช่วงวัยรุ่นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์หงุดหงิดง่ายโกรธง่ายอาจจะเกิดอาการซึมเศร้าได้โดยไม่มีสาเหตุอารมณ์เหล่านี้อาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมที่เกเรและก้าวร้าวได้มีผลต่อการเรียนการดำเนินชีวิตตรงนี้อาจจะนำไปสู่การใช้สารเสพติดได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ความอยากรู้อยากเห็นก็เป็นไปได้ วัยรุ่นที่ด้อยโอกาสต้องการหนีจากสภาพที่ตัวเองอยู่ในชั่วคราวต้องการหนีจากสภาพที่ตัวเองอยู่ในปัจจุบันหนีไปชั่วคราวนะครับเนาะการใช้สารเสพติดก็จะเป็นการที่ทำให้ตัวเองลืมเหตุการณ์นั้นๆได้ชั่วคราวได้เหมือนกันนะครับการใช้สารเสพติดเป็นกิจวัตรเป็นกิจกรรมเพื่อที่จะผ่อนคลายจิตใจตรงนี้บางคนอาจจะคิดเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
ต่อมาทางด้านสังคมนะครับเอ่อเนื่องจากวัยรุ่นเริ่มที่จะห่างหาห่างจากพ่อแม่และเริ่มที่จะสนิทกับเพื่อนและสนใจกับเพื่อนมากกว่าแล้วก็จะมีการใช้เวลาร่วมกันกับเพื่อนมากขึ้นนะครับเนาะมีกิจกรรมนอกบ้านมากขึ้นอืมตรงนี้มักจะถูกเพื่อนชักชวนไปใช้สารเสพติดได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ
ต่อมาก็คือสิ่งแวดล้อมที่เป็นอิทธิพลที่สำคัญในการถูกชักจูงให้ใช้สารเสพติดเช่นอยู่ในละแวกที่มีการค้าการเสพ คาดความครอบครอบครัวขาดความอบอุ่นตรงนี้นะครับสถาบันวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศเนี่ยพบว่าสาเหตุที่สำคัญที่สุดของการติดสารเสพติดของเยาวชนที่เข้ารับการบำบัดรักษาคือการทดลองใช้ถูกเพื่อนชักจูงหรือมีเรื่องไม่สบายใจบางคนอาจจะใช้เพื่อความสนุกสนานนอกจากนี้วัยรุ่นยังต้องการการยอมรับจากกลุ่มเพื่อนนะครับเพราะกลุ่มเพื่อนที่มีกลุ่มเพื่อนตรงเนี้ยจะมีอิทธิพลต่อวัยรุ่นมากอีกทั้งยังเป็นช่วงวัยที่มีความอ่อนไหวเพราะว่าเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายและจิตใจและสังคมเนาะถ้าหากวัยรุ่นเนี่ยขาดความเข้มแข็งไม่มีทักษะในการดำเนินชีวิตที่เพียงพอก็อาจจะถูกชักนำไปใช้สารเสพติดได้โดยง่ายครับผม
ค่ะ อ่า แล้วเราจะมีวิธีการสังเกตไหมคะว่า อ่า คนใกล้ชิดเราอาจจะติดสารเสพติดอยู่ก็ได้
อืมตรงนี้สังเกตง่ายๆเลยนะครับจะแบ่งเป็นสามส่วนใหญ่ๆที่เราสังเกตเนาะก็จะมีอย่างเช่นลักษณะอ่าการเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายจะสังเกตจากสุขภาพร่างกายของเขาเนี่ยจะทรุดโทรมลงซูบผอมไม่มีแรงบางคนอาจจะร่างกายสกปรกเหงื่อออกมากกลิ่นตัวแรงเพราะตรงเนี้ยเขาอาจจะไม่ชอบอาบน้ำผิวหนังเขาจะแห้งหยาบกร้านเป็นแผลผุพองหรืออาจจะเป็นหนองหรือน้ำเหลืองนะครับตรงนี้เป็นไปได้เหมือนกันนะครับส่วนการสังเกตทางด้านจิตใจคือเป็นคนที่เจ้าอารมณ์หงุดหงิดง่ายเอาแต่ใจตัวเองขาดเหตุผลขาดความเชื่อมั่นพูดจาก้าวร้าวนะครับตรงนี้บางคนก็อาจจะชอบเข้าห้องน้ำบ่อยๆเนาะใช้อ่าบางคนอาจใช้เงินสิ้นเปลืองผิดปกตินะครับส่วนทางด้านการสังเกตด้านอาการขาดยาจะเห็นได้ชัดเลยว่าเวลาเรา คนรอบข้างเราใช้สารเสพติดเนี่ยก็จะมีน้ำมูกน้ำตาไหลหรือหาวบ่อยบางคนอาจจะระสับระส่ายหายใจถี่หรือคลื่นไส้อาเจียนเนาะบางคนอาจปวดเมื่อยตามร่างกายก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผม
ค่ะ แล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าอ่าเราเป็นวัยรุ่นแล้วอ่าอยากจะปฏิเสธเพื่อนที่มาชักจูงเรา เราจะมีวิธีการยังไงบ้างคะ
อืมในตรงนี้นะครับในสภาพสังคมปัจจุบันเนี่ยอ่าบางคนเคยอาจจะถูกชักจูงการใช้สารเสพติดมาแล้วอ่ายิ่งถ้าเป็นวัยรุ่นหรือวัยเรียนเนี่ยซึ่งตรงเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยกำลังคึกคะนองเนาะบางคนก็อาจจะทดลองเนาะทดลองตรงนี้อาจจะส่งผลร้ายต่อตัวเองและความรู้สึกของพ่อแม่ได้นะทางที่ดีเราควรรู้จักการปฏิเสธในเรื่องของการถูกชักจูงซึ่งวิธีการปฏิเสธอะมีหลายมีอยู่หลายๆวิธีโดยสามารถเลือกได้ใช้ตามสถานการณ์ที่พบได้เลยเนาะอย่างเช่นอย่างแรกคือเราอาจจะเดินเลี่ยงไปเมื่อเดินเลี่ยงออกไปเมื่อเพื่อนชักจูงทำเป็นเหมือนไม่ได้ยินก็เป็นไปได้นะครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คืออาจจะปฏิเสธตรงๆพูดไปเลยอย่างเสียงดังๆไปเลยว่าเออให้คนอื่นได้ยินเลยว่าเราเราเราไม่ต้องการที่จะใช้เราไม่ต้องการที่จะร่วมในในวงจรนี้เราสามารถบอกเพื่อนได้เลยอันที่สามก็คือตรงนี้ถ้าหากหากว่าเราสนิทกันมากเนี่ยสนิทสนมกันมากขึ้นมากหน่อยเนาะนอกจากการปฏิเสธนอกจากการปฏิเสธแล้วเราอาจจะชักชวนเขาหรืออาจจะดุด่าเขาได้เลยเนาะอาจจะชักชวนหรืออาจจะให้ความรู้กับเขาเรื่องของผลเสียของยาเสพติดได้ด้วยนะครับตรงนี้หรือหรืออันที่สี่เนี่ยหากถ้าเราถ้าเราไม่สนิทหรือเป็นกลุ่มอิทธิพลที่เราที่เราไม่ไม่กล้าเนาะเราอาจจะปฏิเสธแบบผ่อนผันก็ได้หรืออาจจะอ้างว่าเรามีธุระจำเป็นตอนนี้ยังไม่ว่างอาจเป็นไปได้ตรงนี้อันต่อมาก็คือเปลี่ยนเป็นคำพูดเรื่องอื่นแทนอย่างเช่นถ้าเขาชวนเรามาเราอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนเรื่องที่เราคุยไปเลยก็ได้เพื่อเพื่อที่จะแทนการปฏิเสธไปเลยนะครับ
ค่ะ
อันต่อมาเราอาจจะชักชวนเพื่อนทำกิจกรรมอื่นๆแทนเช่นถ้าเขาชักชวนเรามาอาจจะเล่นกีฬาหรือเล่นดนตรีแทนนะครับปฏิเสธการปฏิเสธเพราะว่าเรากลัวโทษหรืออาจจะได้รับกลัวการได้รับโทษจากผู้ปกครองหรือโรงเรียนถึงกฎหมายก็ก็สามารถพูดไปได้นะครับเนาะ
ค่ะ
บางคนอาจจะปฏิเสธว่าเรามีโรคประจำตัวไม่สามารถใช้ยาต่างๆได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วทำอย่างไรคะว่าสมมุติอ่ามีคนใกล้ชิดของเราติดยาเสพติดค่ะ
อืมตรงนี้นะครับ <coughs> หากวันใดที่มีข่าวร้ายเกิดขึ้นกับครอบครัวเราเนี่ยอืมผมเชื่อว่าคนในครอบครัวและคนใกล้ชิดเนี่ยก็ต้องหนักใจเนาะมีความทุกข์ใจดังนั้นเนี่ยการช่วยเหลือเด็กหรือคนรอบข้างที่ติดสารเสพติดเนี่ยจึงเป็นหน้าที่สำคัญที่ทุกคนในครอบครัวต้องร่วมมือกันโดยอาศัยความรักและความเข้าใจเป็นพื้นฐานเนาะการติดสารเสพติดเนี่ยก็จะติดทั้งร่างกายและจิตใจการติดทางร่างกายเนี่ยมันมันสามารถรักษาได้แต่การติดทางจิตใจเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญที่รักษายากจึงทำให้เด็กกลับไปใช้ยาซ้ำอีกดังนั้นเนาะการช่วยเหลือเด็กเนี่ยที่หลงผิดจากการเลิกใช้สารเสพติดให้เด็ดขาดเนี่ยต้องนำเข้าต้องนำเข้าสู่การฟื้นฟูสมรรถภาพทางจิตใจเพื่อให้เด็กเนี่ยสามารถเรียนรู้และพัฒนาจิตใจตัวเองได้นะครับเนาะโดยที่ และโดยที่สร้างความเชื่อมั่นและเข้มแข็งให้กับจิตใจของเขานะครับ สิ่งที่พ่อแม่ควรปฏิบัติในในเวลาที่เราทราบควรปฏิบัติดังต่อนี้ต่อไปนี้เนาะก็คืออย่างแรกคือเราควรที่จะระงับสติอารมณ์อย่าวู่วามยอมรับความเป็นจริงยอมรับว่าลูกเราติดยาเพื่อที่เราและลูกเราจะได้เตรียมตัวในเรื่องของการช่วยเหลือ
ค่ะ
อย่าแสดงความก้าวร้าวกับเด็กเพราะตรงนี้จะทำให้เด็กปิดบังปิดบังเรามากขึ้นนะครับ
ค่ะ
พยายามแสดงความรักให้เห็นความเห็นใจอย่างอย่างจริงใจเพื่อให้เด็กเนี่ยยอมเปิดใจและยอมพูดกับเราอย่างแท้จริง แล้วก็พ่อแม่บางคนอาจจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะอย่างเช่นชนิดและฤทธิ์ของยาเสพติดที่ลูกเราใช้เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการ บอกกับ ทางสถานบำบัดหรือสถานพยาบาลได้นะครับ
ค่ะ
ต่อมาคือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเช่นศูนย์ที่ให้คำปรึกษาด้านยาเสพติดตัวนี้ก็สามารถหาข้อมูลได้เหมือนกันหากเด็กติดสารเสพติดจนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายและจิตใจและมีพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนไปจากเดิมจากครอบครัวเนี่ยจนไม่มีจนไม่อาจอาจไม่มีเวลาหรือไม่สามารถแก้ไขปัญหาเด็กด้วยตัวเองได้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่หรือคนรอบข้างเนี่ยควรส่ง เด็กๆเนี่ยเข้าไปบำบัดรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพทางด้านจิตใจที่สถานบำบัดรักษาต่างๆทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้นะครับ คนในครอบครัวต้อง ผนึกกำลังร่วมแรงร่วมใจอย่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนาะในการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับเพื่อที่จะนำเด็กคนนั้นหรือ คนใกล้ชิดของเรากลับมาสู่ในครอบครัวเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นความรู้นะคะในการที่จะเมื่อคนใกล้ชิดของเราเนี่ยติดยาเสพติดเนาะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณคฑาวุธพันธชาติค่ะ นักวิชาการสาธารณสุขนะคะ จากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับยาเสพติดในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี